พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือพระปิยมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่พสกนิกรรักและเทิดทูนยิ่งพระองค์ทรงเป็นนักพัฒนาที่เข้าถึงอาณาประชาราษฎร์การเสด็จประพาสต้นของพระองค์อาจหมายถึงการท่องเที่ยวในความหมายของคนทั่วไปทว่าสำหรับองค์พระปิยมหาราชนั้นคำนี้กลับมีความหมายแยบยลลึกซึ้งนักท่องเที่ยวตัวยงทั้งหลายควรจะได้ตามรอยเสด็จประพาสของพระองค์ท่านเพื่อสัมผัสถึงบรรยากาศทางประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นอีกทั้งยังจะได้เห็นความงดงามของผู้คนสถานที่ตลอดจนประเพณีและวัฒนธรรมของพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างอันได้แก่สงขลานราธิวาสปัตตานีและสตูลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางเสด็จประพาสแหลมมาลายูจำนวนทั้งสิ้นถึง8ครั้ง สิ่งที่เราควรคำนึงควบคู่ไปด้วยก็คือการคมนาคมสมัยนั้นไม่ได้สะดวกสบายเช่นปัจจุบันและการเสด็จพระราชดำเนินส่วนใหญ่ก็มิได้เสด็จโดยเรือพระที่นั่งข้ามไปแหลมมาลายูโดยตรงแต่โปรดที่จะลัดเลาะผ่านเมืองต่างๆสิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงความหมายของคำว่าเสด็จประพาสอย่างชัดเจนว่าควรค่าแก่การตามรอยเสด็จเป็นอย่างยิ่ง จากข้อมูลการเสด็จประพาสของพระพุทธเจ้าหลวงพบว่าสงขลาเป็นจังหวัดที่เสด็จเยือนมากที่สุดโดยเฉพาะเขตอำเภอเมืองในปัจจุบันมีสถานที่น่ากล่าวถึงมากมายโดยเฉพาะวัดมัชฌิมาวาสหรือวัดกลางทุกครั้งในการเสด็จพระราชดำเนินมาเมืองสงขลาจะเสด็จมานมัสการและมีพระราชปฏิสันถานกับท่านเจ้าอาวาสรวมทั้งทอดพระเนตรภาพจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถ ห่างไปเพียง300 เมตรจากวัดมัชฌิมาวาสคือมัสยิดบ้านบนพระองค์พระราชทานพระราชทรัพย์และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กลุ่มช่างฝีมือที่ดูแลวัดมัชฌิมาวาสมาเป็นนายช่างตกแต่งมัสยิดแห่งนี้ด้วยเพื่อเป็นการสนองพระราชประสงค์ในการทำนุบำรุงทุกศาสนา ในละแวกเดียวกันนี้ยังมีเขาตังกวนที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเคยทรงพระดำเนินโดยพระบาทขึ้นไปนมัสการพระเจดีย์บนยอดเขาอีกทั้งวิหารแดงซึ่งเป็นพลับพลาที่ประทับที่สร้างค้างไว้ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินการต่อจนลุล่วง เราจะเริ่มต้นการท่องเที่ยวที่จุดศูนย์กลางของอำเภอเมืองสงขลาปัจจุบันเป็นอันดับแรกนั่นคือที่วัดมัชฌิมาวาสวัดนี้มีอายุมากกว่า 400 ปีแล้วจึงมีเรื่องราวให้ศึกษามากมายเริ่มแต่ที่มาของชื่อวัดที่เรียกกันสามัญว่าวัดกลางเดิมคือวัดยายศรีจันทร์ตามชื่อผู้ถวายที่ดินและเงินสร้างวัดต่อมามีวัดเกิดใหม่อีก2แห่งคือวัดเลียบอยู่ทางทิศเหนือและวัดโพอยู่ทางทิศใต้ชาวสงขลาจึงเรียกวัดนี้ใหม่ตามตำแหน่งที่ตั้งว่าวัดกลางจนเมื่อพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นวชิรญาณวโรรสซึ่งทรงเพศบรรพชิตเสด็จมาเมื่อปี 2431 ได้ประทานชื่อใหม่เป็นทางการว่าวัดมัชฌิมาวาสซึ่งก็แปลว่าวัดกลางในภาษาสามัญนั่นเอง ไม่ไกลจากวัดกลางมากนักเป็นที่ตั้งของมัสยิดบ้านบนซึ่งก็มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานเช่นกันกล่าวคือที่นี่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2390 นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้ชมสถาปัตยกรรมจากงานช่างกลุ่มเดียวกับที่บูรณะวัดกลางแล้วยังมีอีกจุดที่ควรชมคือบ่อน้ำโบราณที่เรียกว่าบ่อพลับซึ่งยังคงใช้งานมาจนถึงทุกวันนี้ ออกจากวัดกลางแล้วจุดหมายต่อไปคือเขาตังกวนปัจจุบันกลายเป็นจุดชมภูมิทัศน์ของสงขลาแบบ 360 องศาบนยอดเขาเราจะเห็นผืนดินผืนฟ้าและท้องทะเล รวมถึงสะพานติณสูลานนท์ทอดยาวอยู่ไกลๆนำใจเราลอยต่อไปถึงเกาะยอจุดหมายถัดไป ที่เกาะยอมีวัดแหลมพ้อตั้งอยู่ริมทะเลสาบวัดนี้มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงเคยเสด็จมาทอดพระเนตรโรงเผาโอ่งที่นี่เมื่อร.ศ. 108 ปัจจุบันก็ยังเหลือซากโรงเผาให้เห็นอยู่ ออกจากเกาะยอเดินทางต่อมุ่งสู่อำเภอสิงหนครสุสานมรหุ่มห่างจากวัดแหลมพ้อประมาณ 12 กิโลเมตรเท่านั้นที่นี่เป็นที่ฝังศพสุลต่านสุไลมานซาเจ้าเมืองเก่าของสงขลาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาเมื่อร.ศ. 107 ปัจจุบันบริเวณนี้ใช้เป็นที่ฝังศพชาวมุสลิมในพื้นที่ อีกสถานที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดในการตามรอยเสด็จประพาสคือวัดเทพาไพโรจน์อำเภอเทพาอันเป็นที่ประดิษฐานของพระสามองค์ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเทพามาช้านานวัดนี้เดิมชื่อวัดเทพาแต่เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จมาเยี่ยมได้พระราชทานนามให้ใหม่ว่าวัดเทพาไพโรจน์ปัจจุบันผู้มีจิตศรัทธาหลายกลุ่มกำลังช่วยกันบูรณะหลังจากขาดการดูแลมาเป็นระยะเวลานาน จากบันทึกการเสด็จประพาสแหลมมลายูปรากฏหลักฐานว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จเมืองตานี5 ครั้งคือรศ. 107 รศ. 108 รศ. 109 รศ. 117 และรศ. 119 ในจำนวนนี้เป็นการเสด็จมาศาลเจ้าเล่งจูเกียงหรือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว2 ครั้งทั้งยังพระราชทานกระถางธูปจารึกพระปรมาภิไธยย่อจปร.แก่ศาลเจ้าด้วยสร้างความปิติให้คนไทยเชื้อสายจีนที่นั่นเป็นอย่างยิ่ง ส่วนการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในการตามรอยเสด็จที่จังหวัดปัตตานีนั้นเราเห็นได้จากวัดตุยงซึ่งพระองค์พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์80 ช่างเพื่อบำรุงวัดและทรงจารึกพระปรมาภิไธยย่อจปร.ที่หน้าบันอุโบสถต่อมาได้พระราชทานนามใหม่ให้วัดว่าวัดมุจลินทวาปีวิหารวัดนี้มีบรรยากาศแวดล้อมไปด้วยโบราณวัตถุและสถาปัตยกรรมอันขรึมขลังทั้งพระพุทธรูปปางมารวิชัยสมัยเชียงแสนพระเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุทรงระฆังคว่ำและกุฏิทรงไทยอายุ110 ปี ยังมีหลักฐานอีกแห่งหนึ่งคือวัดบางน้ำจืดซึ่งได้รับพระราชทานนามใหม่ว่าวัดตานีนรสโมสร ครั้งนั้นพระองค์พระราชทานเงินให้สร้างศาลาใหม่แทนศาลาเดิมที่ทรุดโทรมที่นี่นักท่องเที่ยวจะได้ชมแผ่นจารึกเรื่องราวและพระบรมฉายาลักษณ์สลักบนแผ่นทองเหลืองสามารถเข้าชมได้ภายในพระอุโบสถจึงเป็นอีกแหล่งที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด ส่วนที่เมืองสายบุรีอันเป็นเมืองเก่าแก่ของจังหวัดปัตตานีแหล่งอารยธรรมสามชนชาติคือ Thai จีนและมุสลิมผสมผสานกันอย่างกลมกลืนพระองค์ก็เสด็จประพาสถึง2 ครั้งนอกจากนั้นยังมีข้อมูลอีกหลายเรื่องราวของการเสด็จประพาสแต่ละคราวที่แสดงไว้ณศูนย์เรียนรู้ที่จัดตั้งขึ้นในศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว จากข้อมูลจดหมายเหตุการเสด็จประพาสแหลมมลายูบันทึกไว้ว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสกลันตันรวม4ครั้งคือเมื่อปีร.ศ. 107 พุทธศักราช 2431 ร.ศ. 109 พุทธศักราช 2433 ร.ศ. 117 พุทธศักราช 2441 และร.ศ. 118 พุทธศักราช 2442 และผลจากการเสด็จประพาสถึง4คราวนั่นเองประกอบกับพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทำให้สยามแก้ภาวะคับขันรักษาดินแดนตากใบแหวงสุไหงปาดีและสุไหงโกลกให้รอดพ้นจากการยึดครองของอังกฤษเมื่อครั้งสนธิสัญญาไทยอังกฤษพุทธศักราช 2452 ไว้ได้โดยการยกเอาพื้นที่ตั้งของวัดชนธาราสิงเหในอำเภอตากใบมาคัดง้างเรื่องความเป็นไทยและความเป็นพุทธอังกฤษจึงยอมจำนนต่อเหตุผลแม้ไทยต้องเสียดินแดนไซบุรีกลันตันตรังกานูและปลิตในครั้งนั้นแต่ก็ยังรักษาส่วนดังกล่าวให้คงเป็นของแผ่นดินไทยต่อไป วันนี้เมื่อเดินทางไปเยือนวัดชนธาราสิงเหเราจะได้สัมผัสถึงความเป็นไทยซึ่งยังอบอวลในทุกอนูบรรยากาศทั้งพระอุโบสถแบบศิลปะรัตนโกสินทร์ทั้งกุฏิรูปทรงไทยพื้นบ้านของท่านอดีตเจ้าอาวาสอีกทั้งกุฏิสิทธิสารประดิษฐ์ล้วนสะท้อนถึงวัฒนธรรมอันรุ่งเรืองและประวัติศาสตร์ของชาติอันน่าภาคภูมิใจหากมีโอกาสควรได้ไปเยือนสักครั้ง ย้อนกลับไปร.ศ. 109 ครั้งเสด็จประพาสหัวเมืองชายทะเลฝั่งตะวันตกก่อนเสด็จต่อไปยังเกาะลังกาวีซึ่งในขณะนั้นยังเป็นมณฑลหนึ่งของประเทศสยามพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่เพียงเสด็จผ่านเกาะตะรุเตาไปเท่านั้นแต่ยังประทับแรมบนเรือพระที่นั่งณบริเวณตอนเหนือของเกาะตะรุเตาถึง1คืนรุ่งขึ้นยังเสด็จประพาสบนเกาะต่ออีก1วันจนกระทั่ง5 ทุ่มของวันนั้นจึงเสด็จต่อไปยังเกาะลังกาวี ที่ตะรุเตานอกจากเราจะได้สัมผัสความงดงามของธรรมชาติอันน่าตื่นใจทั้งบนบกและในน้ำจากผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ทั้งสัตว์ป่าและพืชพันธุ์และจากท้องทะเลอันอุดมด้วยกลุ่มปะการังหลากสีและสัตว์น้ำนานาพันธุ์แล้วนักท่องเที่ยวยังจะได้สัมผัสอีกบรรยากาศหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่ชวนให้หนาวเยือกหัวใจและซึ้งในความหมายของคำว่าถูกปล่อยเกาะเพราะเกาะแห่งนี้ในช่วงพุทธศักราช 2479 ถึง 2491 เคยใช้เป็นสถานที่คุมขังนักโทษการเมืองและคดีอุกฉกรรจ์ให้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก และในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนับเป็นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากสุดขีดของกลุ่มนักโทษที่ถูกทอดทิ้งจนผันตัวเองเป็นโจรสลัดก่อเหตุปล้นสะดมเรือสินค้าไปทั่วก่อนที่จะถูกทหารอังกฤษในมาเลเซียร่วมกับตำรวจไทยเข้าจับกุมจนสำเร็จ ตลอดเส้นทางเสด็จประพาสแหลมมลายูที่คัดมากล่าวถึงล้วนสะท้อนถึงความเป็นกษัตริย์ผู้อุทิศพระวรกายเพื่อปวงประชาที่พระองค์รักและรักพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปตามเมืองต่างๆเพื่อประโยชน์นานาประการเพื่อทรงปฏิบัติพระราชภาระในฐานะองค์อัครศาสนูปถัมภ์แก่ทุกศาสนาเพื่อทรงเชื่อมหัวใจของคนต่างชาติพันธุ์ที่อยู่ร่วมกันบนแผ่นดินไทยให้เป็นหนึ่งเดียวหรือแม้แต่ดินแดนที่ถูกกั้นล้อมไว้ด้วยผืนน้ำแต่เมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นของ Thai ก็เสด็จไปเยี่ยมเยือนด้วยความใส่พระทัย และเมื่อบ้านเมืองถึงคราวคับขันข้อมูลท้องถิ่นที่เคยทรงสัมผัสถึงด้วยพระองค์เองก็ได้กลายเป็นเกราะแก้วที่ช่วยปกปักรักษาแผ่นดินไทยให้รอดพ้นจากเงาเงื้อมของการรุกรานจากมหาอำนาจได้ ทุกเรื่องราวที่จารึก ทุกรูปรอยที่ยังคงอยู่ถึงทุกวันนี้จึงล้วนสูงค่ามีความหมายสำหรับทุกหัวใจไทยที่มีโอกาสได้สัมผัสไปตราบนานเท่านาน